Rock your body, yeah. Everybody, yeah. Rock your body right.
นี่เราก็เจอ Joker ใช่ไหม
เออครับผมกับ kaicualexal นะครับ วันนี้กับคลิปต่อไปกับ Batman Arkham Asylum ด่าน ฉากนี้เป็นฉากที่ต่อจากคราวที่แล้วที่เราเล่นเป็นที่เราเล่นเป็นแคทวูแมนแล้วเล่นสู้กับ Poison Ivy
What does Freeze do here
เพราะตรงนี้มันทำให้เราเราเรา ต้องหาไอเนี่ย
No idea. All I know is Penguin wants it.
มาหา มิสเตอร์ ฟรีซซับซีโร่
Good enough for me.
หาคาสนบัตร
ไม่ใช่เฮียอาแขกรับเชิญนะฮะคุณแอนโทนีหัวคิกเอ้ยคุณจ๊อบ
ไอ้เหี้ยนะฮะ สวัสดีครับ
ครับผม
แหมมึงว่างมากเลยใช่ไหมเนี่ยงานมันเสร็จแล้วเหรอ
อ้าวงานเสร็จแล้วไอ้ควาย
อ้าวแล้วของคุณของสีอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยมีด้วยเหรอ โหกู
อ้าว
พูดถึงนี่กูนึกถึง บี เอ็กซ์ เอล เลยเหี้ย
ทำไมวะ
อ้าวลืมไปเลยว่าเคยมีคาบนะ
คิดได้ไงวะ
มุกมึงไอ้สัตว์
Please, Mister Cobblepot.
<laughs>
I didn't mean it. We'll find it.
โหตรงนี้แล้วมันจะเล่นไม่ได้วิ่งเล่นจะไปไหนต่อวะเนี่ย ข้างนอกนะครับมีคนอยู่ห้าคนทุกคนมีอาวุธทุกคนเราจะ
เชียร์ creeper สัตว์
ไม่ใช่ไรเหี้ย
เฮ้ยไม่ใช่เขาจะ creeper
พิปเปอร์อะไร
creeper เกมไมค์คราฟอะไรเอ้ยคิดว่าอะไร
แล้วมึงเล่น Minecraft เนี่ยนะ
เออ เออออกดีกว่าทำกันบ้านกัน
หลบมุมครับ มีข้างบนมีมีข้างบนโอเค
จ้า จ้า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 
โอเคนี่ที่ไหนวะเนี่ย
คือจ้า
ก็ข้างบนนี้เราออกมาตามหา เพื่อจะลอบฆ่านะฮะเพราะภารกิจนี้
ตามหารักที่หายไป
ไม่ใช่แล้วก็มันมีศัตรูถึงห้าตัวซึ่งคนมีอาวุธหมดเลยแล้วก็ไม่สามารถฆ่าได้โดย นี้ต้องเปิดโซน่ากับเพื่อนแล้วก็ตามฆ่าทีละตัว ต้องลอบฆ่า
เฮ้ยอ๋องรู้ยังใครคิดเลือดเท่าอ่ะ Batman Arkham City Part วันนะรู้ยัง
ของกูไอ้สัส กูทำไม่ใช่ไงวะ
<laughs> โอ้เชี่ยมันต่อย
Interception นี่คือแบทคาวที่บอกไปนะฮะ สเปซบาร์ค้างไว้อ่าโอเค
คือ คุณอ๋องได้บอกยังว่าทำไมถึงออกคลิปรัวๆเยอะขนาดนี้
เรื่องของกูครับอยากออกครับ
เดี๋ยวผมบอกให้
ไม่ต้องบอกกันเรื่องของกูไอ้เหี้ยช่างแม่ง
<laughs>
อย่าอย่าอย่าทำอย่าทำแสครับอย่าทำแสรู้ดีฮะ แต่ก็
นี่
ก็ ซึ่งตอนนี้กำลังตามฆ่า โอ้แม่งมีพัดลม ก็ไม่กล้าสู้เท่าไหร่นะ ถ้าสู้มันจะไม่ปลอดภัย คากายคิก ตอนนี้มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่โอ้เยอะว่ะ รอบฆ่าดีกว่าอย่างนี้
ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นภาพรู้สึกอึน
อืม โอเค ยังแม่งไม่รู้ตัวครับถีบเล่น
ไอ้เหี้ยแม่ง ชกซ้ายโอ้โหชกขวา
ครับผม ยังเว้ย
อ๋อยัง
อ่าแล้วก็ ทำการ
Stay calm! We need to keep it together and find him.
ล่อมันไปนะตอนนี้ถ้ามันถ้ามันล่อมันไปตรงนู้นนะครับ
Understand?
ซึ่งผมไม่ได้ใช้อาวุธปืนเท่าไหร่ ซึ่งมันเพราะ Batman ไม่มีอาวุธปืนผมใช้ทำไม เอ่อ ตอนนี้เสียงเกมดังมากครับผม
Keep him busy.
ฮึบ
เย
I've shut down all access to the G C P D.
้ เฟซบุ๊ก
He's not going
จะเข้าอะไรนะ
ตัวรอบค่านะฮะตอนนี้
anywhere.
ศัตรูห้าตัวอยู่นู้นหมด แล้ว ก็เสร็จเรานะ
Is it too much to ask that you just do your job and stop him? Tell me it's not.
นี่ไม่ใครเห็นผมนะฮะตอนนี้
It's about It's about the student like to play rock music.
เหี้ยแม่ง
I've got him! He's over here!
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรเนี่ย ปาระเบิดควันนะ พลาดครับเมื่อกี้พลาดโทษทีครับเมื่อกี้พลาด พลาดพลาด แม่งรู้หมดแล้วอะว่าผมอยู่ไหนอะ
คิวนะ
He got away. He's using smoke.
แม่งเห็นกูชัวร์เลยอย่างงี้ เครื่องครับ โอเค
Sure it came from over there.
โอเคเครื่อง เหี้ยแม่งยิงกู
I found Batman! We gotta find him now!
หาผมเจอแล้วครับตอนนี้ก็ยังโง่อยู่หาผมไม่เจอ ศัตรูเหลือ
Why?
ฮะ เฮ้ยฮะอะไร
ฮะ
เฮ้ยผมผมเจอหมูแล้ว โอเคกินหมูแล้วตัวหนึ่ง ได้กินหมูแล้วครับตัวหนึ่งตรงนี้แหละ
สิ่งที่หายไป
Do I need to remind you that I will personally choke the life out of everyone who's let me down?
เสร็จผมไปแล้วหนึ่งตัวครับ
เสร็จอองแล้ว
โอเคหวาน
แม่งเสร็จอ องแล้ว
Penguin's keeping track of his crew using heartbeat monitors. He'll know each time I take someone out.
ตรงนี้ โห
I need to move quickly.
โอเค เจอเส้นทางที่ดีที่สุดแล้ว
Found him.
I'm one man down. That's not good, is it? Still, I'm sure the rest of you will do your best not to disappoint me.
ตรงไหนสามารถทำอะไรได้ บ้างตรงไหนตรงไหนตรงไหน
You heard what the Penguin said, right?
นั่น
What? Came from over here. I'm sure. I found someone!
เฮ้ย กำลังรอตอนนี้ศัตรูมีอยู่สี่ตัว เห็นหมูละเห็นหมูละ
Hell are you? Wake up! Do you hear me? Wake up!
เพื่อนมันสลบไปแล้วตอนนี้โดนตุ๋ย อ๋อ
That's it, we're screwed! What the hell are we gonna do now?
มันยังไม่ เห็นผมนะแม่งโง่ชิบหายเลย
Leave them. We've got more important things to be looking out for.
ถ้ามันฉลาดผมก็เล่นไม่ได้
Show yourself, chicken!
สอบวันที่ยี่สิบสาม
Who's screaming?
พี่เราสอบสามวันเลยเหรอ
ใช่ มันก็ยังไม่รู้ตัวนะผมอยู่ไหนผมก็ไม่รู้วิธีจะกำจัดมันยังไงดี เข้าไปแล้ว สังหารเกียดครับผม รอรอสังหารรอเพื่อการสังหาร ข้างในก็เกียดครับ เกียดเกิดอะไรขึ้น
What the hell are you doing? I nearly shot you! You need to stay focused. Huh? It came from over here! I'm time to die. I've got him! He's over here!
ไอสัตว์แม่งเห็นกูแล้ว ก็ยังโง่ไม่เห็นอยู่นะฮะ
What?
อะไร ก็กูเพิ่งบินไปมึงจะอะไรกับมึงนักหนา เสร็จกูแล้วมึงเหี้ยแม่งมองเห็น ไม่โหลงมาครับ ก็ยังไม่เห็นผมอยู่ดีนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้จะทำไงกับมันดี เอาวะ โอเคครับผมไปด้วยวิธีนี้แหละโอเคสุดละ
อ๋อเมืองอาร์แฮม City นี่ มันเต็มไปด้วยโจรเลยใช่ไหมแต่ว่าแต่ตอนแรกมันไม่มีใช่ไหม
ใช่มันทำว่าโจร อืมมันเอาโจรมายัดยัดไว้อะ
Plan. Spread out.
ยัดไว้ใน คุกหรือว่ายัดไว้ในเมืองเลย
Find this son of a bitch! Got it?
มันเป็นตอนแรกมันเป็นคุกอะเออแล้วมันมันไอพวก Joker มันปล่อยออกมามั้งเขาก็จำเนื้อเรื่องไม่ค่อยได้เท่าไหร่
อ๋อ
นี่พวกมันก็ยังไม่รู้ตัวผมอยู่แถวนี้นะครับ
ไอ้พวกเฮีย คอยไปเออ
โอเคมุดรูครับ โอเค สิ่งที่ผมรอมานานก็เกิดเกิดขึ้น การ take down ใครสักคนหนึ่งที่อยู่ตรงนี้ที่มาแถวนี้ ซึ่งก็ยังไม่มีใครมาแถวนี้
ทำไมเบ เบเอออะไรวะบูธเวลบูธเวน เออแม่งเถื่อนยังวะ
รอบค่า ไม่น่ารอดครับผม
มันน่าจะตายเนี่ยเอาแป๊บเหล็กตีหลังเนี่ย
คือบูธเวนเนี่ย
เชี่ยแม่งร็อก เอาละครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Batman กันต่อนะครับ
Are you mucking me about?
กูเล่นอยู่เนี่ย
อะไร
กูกำลัง
Fight him!
เครียดกับการลอบฆ่าอะไรเนี่ย
Penguin gave an order, so move!
เพนกวินซัด
ครับผมเจอเยอะครับเจอเยอะ
มีแพนด้าเปล่า
เฮียก้า
Oh, God. Everyone, get your asses over here now!
นี่ก็มันกำลังเรียกเพื่อนอยู่นะ ผมไม่กล้าขึ้น ไป
On, speak up! Damn it, he's out cold.
เหลือสอง ตัว จับยัดมุก
Please, I give up.
โอเค
Where's Freeze?
He's in the museum.
มิสเตอร์ฟรีซอยู่ไหน เขาอยู่ใน museum
Penguin's got him.
I'll have to cut that tongue out of your head, boy.
เชี่ยเอ้ยเขาอยู่ ใน museum กูก็ต้องมาถึงที่
I don't love people telling
นี่เลยเหรอ
No. I I'm sorry, Mister Cobblepot.
ให้ กูมาเพื่ออะไรฮะ
He, he made me tell him.
You can have 'em, Batman. I'm safe and sound here in my museum. Try and get me if you like. I've got plenty of surprises ready for you if you do.
ไปไงต่อวะ กว่าจะครบห้าตัวนะฮะปาไปกว่าสิบนาที
Starting right now.
การรับข้ามผมนี่ ถ้าเป็นการรับข้ามที่กากมาก โอ้โห
แม่งแม่งโดนต่อยหน้าแม่งหักมือได้อีกนี่โคตรเจ๋ง
That doesn't sound good.
มันไม่ใช่เสียงที่ดีนะผมว่า ต้องกลับไปใช่ไหมเนี่ย ออกไปข้างนอก ซึ่งออกไปยังไงวะ เจอทางออกอะโอเค ออกทางนี้แหละ ไอ้เหี้ย ไอสัตว์ประตู
Alfred.
ปิด
Hello, sir. Have you retrieved the cure from Mister Freeze?
กูจะไป ไงวะเนี่ย
There were complications. Penguin has got his hands on
โบโลนา
เห็นแล้วอยากเล่นน่ะ
Freeze and trapped me in the G C P D building.
เล่นไหมล่ะ
You do realize that you will actually die if you don't get this cure, sir?
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเล่น
โหตอนนี้ก็
Thanks for reminding me, Alfred.
นะ
I'm in a police building.
คลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้มัน ผมไม่รู้จะพูดอะไรกับเวลาเล่น
Cobblepot's obviously bribed some official into giving him the lock codes for the municipal structures.
หรือว่าดูๆไปแล้วกัน อาจจะเป็นเทคนิคหนึ่งเทคนิคในการเล่นนะ
I'm downloading the unlock codes right now.
ฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยสามารถ ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่ว่าจะเล่นยังไง ก็เล่นเท่าที่ผมเป็นนะฮะ